สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องราวของอาวุธชิ้นหนึ่งนะครับผมที่อาจจะเรียกได้ว่าจะเป็นนะครับผมไม้ตายเขี้ยวเล็บเด็ดที่สุดของทัพอากาศไทยเรา มันคืออาวุธปล่อยอากาศสู่อากาศ หรือมิสไซล์ที่เอาไว้ใช้ทำลายอากาศยานหรือเครื่องบินรบ ซึ่งต้องบอกเลยนะว่ามิสไซล์นี้เนี่ยเป็นมิสไซล์ระดับท็อปจัดว่าเป็นหนึ่งในมิสไซล์ที่ดีที่สุดในโลกในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มันคือจรวดมีทีออร์นั่นเองนะครับ หลังจากที่สุดท้ายเนี่ยนะครับผมทัพอากาศไทยก็ได้ตัดสินใจซื้อกริปเป้นเพิ่มอีก 12 ลำ ซึ่งก็จะเป็นรุ่น E กับ F เพื่อมาแทนที่ฝูง F16 รุ่นเก่าบล็อก 15 ซึ่งถ้าพูดกันถึงประสิทธิภาพของอากาศยานเนี่ย ต่อให้มันจะใหม่ มันจะทันสมัย มันจะแพงสักแค่ไหนเนี่ย มันก็ไม่สำคัญ ถ้าอาวุธที่ใช้บนเครื่องบินลำนั้นเนี่ย มันไม่ได้ดีตาม เรียกได้ว่านะครับผมอาวุธยุทโธปกรณ์ในยุคสมัยใหม่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินหรือเรือรบก็ตามเนี่ย ตัวของมันเองเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นแพลตฟอร์มนะครับผมเป็นแท่นปล่อยอาวุธ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญครึ่งๆเลยเนี่ยนะครับผมก็คืออาวุธที่มันถูกติดตั้งมาได้ว่ามันสามารถใช้อะไรได้บ้าง อย่าง Gripen Variant E หรือ F ที่เรากำลังจะซื้อมาใหม่เนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มที่จัดว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ Generation 4.5 ที่ทันสมัยมากๆ รุ่นหนึ่งที่เป็นเครื่องบินรบแนวหน้า เพราะมันเนี่ยนะครับผมเป็นแพลตฟอร์มที่จะสามารถใช้งานอาวุธสุดโหด และสนับสนุนอาวุธพวกนั้นได้อย่างดีหนึ่งในจรวดนะครับผมที่ถูกสร้างขึ้นมา และใช้งานบนเครื่องกริปเป้นรุ่นใหม่นี้ได้เนี่ยก็คือจรวดมีทีออที่เราจะมาพูดกันถึงในวันนี้นั่นเอง จรวดมีทีออเนี่ยนะครับผมคืออาวุธปล่อยอากาศสู่อากาศ หรือถ้าจะพูดกันง่ายๆเนี่ยศัพท์ชาวบ้านก็มิสไซล์นำวิถีเนี่ยแหละ ซึ่งมันเป็นประเภทมิสไซล์นำวิถี BVR หรือมิสไซล์ที่ยิงนอกระยะสายตาที่กองทัพอากาศชั้นนำหลายประเทศเลือกใช้งาน และก็ต้องบอกเลยนะว่าไม่ใช่ใครจะซื้อก็ซื้อได้ เจ้ามีทีออรุ่นนี้เนี่ยมันต้องผ่านการอนุมัตินะครับผมจากกลุ่มประเทศผู้พัฒนาเจ้าจรวดรุ่นนี้ ซึ่งไทยเราเองเนี่ยได้จรวดรุ่นนี้เนี่ยนะครับผมแถมมากับการซื้อเครื่องกริปเป้นจำนวนด้วยกัน 2 ลูก อาจจะฟังดูน้อยนะครับผม 2 ลูก แต่ถ้าเกิดผมบอกราคาไปเนี่ยนะครับผมราคาลูกนึงเนี่ยตกเฉลี่ยนะครับผมอยู่ที่ประมาณ 2 ล้านยูโร หรือประมาณ 76 ล้านบาท อันนี้เนี่ยคือราคาเมื่อปี 2019 ปัจจุบันเนี่ยน่าจะแตะ100 ล้านบาทแล้วนะครับและนอกจากที่จะได้แถมมาทดลองใช้ 2 ลูกแล้วเนี่ยเราก็ได้รับอนุญาตในการจะซื้อจรวดรุ่นนี้เพิ่มเติมหากต้องการนะครับซึ่งก่อนที่เราจะมาพูดกันว่าจรวดมีทีออมันเจ๋งยังไงเนี่ยเราคงต้องอธิบายกันก่อนว่าประเภทของมันเนี่ยนะครับผมหรือจรวด BVR เนี่ยมันทำงานยังไงและแตกต่างจากมิสไซล์นำวิถีอาวุธปล่อยอากาศสู่อากาศอื่นๆ ตรงไหนบ้าง อธิบายกันสั้นๆแบบรวบรัดอาวุธปล่อยอากาศสู่อากาศที่ใช้งานกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยผมขอแบ่งเป็น 2 ประเภทแล้วกัน ซึ่งก็จะแบ่งตามระบบการนำวิถีของมันนะครับผมนั่นก็คือ 1. มิสไซล์ที่นำวิถีด้วยความร้อน และ 2 คือมิสไซล์ที่นำวิถีด้วยเรดาร์ครับ ข้อแตกต่างของ 2 ประเภทนี้เนี่ยก็คือระบบ Guidance System หรืออุปกรณ์ตัวนำวิถีของมัน ตามชื่อเลยนะครับผมระบบที่นำวิถีด้วยความร้อนหรือ Heat Seeking หรืออาจจะเรียกว่า Infrared Homing ก็ได้เนี่ยนะครับ จะเป็นจรวดที่ตรวจจับและติดตามเป้าหมายด้วยความร้อน เซ็นเซอร์อินฟราเรดที่ติดตั้งอยู่ที่ด้านหน้าของจรวดเนี่ยนะครับผมจะทำการตรวจหาความร้อนที่เกิดจากอากาศยานของข้าศึก และตัวระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะส่งข้อมูลไปยังห้อง cockpit เพื่อให้นักบินเนี่ยตัดสินใจในการล็อกและยิงเป้าหมายนั่นเองนะครับ กับอีกประเภทหนึ่งที่ใช้งานกันมากมายในตอนนี้เลยเนี่ยคือประเภทของ Radar Homing หรือนำวิถีด้วยเรดาร์นั่นเอง ซึ่งก็อาจจะแบ่งแยกย่อยไปได้อีกเป็น 2 ประเภทนะครับผมนั่นก็คือ Semi Active Radar และ Fully Active Radar ซึ่ง 2 อย่างนี้เนี่ยมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยแต่ประสิทธิภาพเนี่ยไม่เหมือนกัน ถึงแม้ว่าทั้งสองเนี่ยจะเป็นการนำวิถีด้วยระบบเรดาร์เนี่ยนะครับ แต่ Semi Active Radar เนี่ยมันจะเป็นการนำวิถีนะครับผมด้วยระบบเรดาร์ของตัวอากาศยานเอง พอเรดาร์เซนเซอร์ของเครื่องบินรบเนี่ยนะครับผมตรวจจับอากาศยานข้าศึกได้เนี่ยมันจะฉายลำแสง illumination เพื่อไปสะท้อนนะครับผมกับอากาศยานศัตรู และไอแสงสะท้อนดังกล่าวเนี่ยมันจะสะท้อนกลับมาเพื่อนำวิถีจรวดของเราให้ไปสกัดกั้นอากาศยานของศัตรูได้ ซึ่งหลักการของ Semi Active เนี่ยก็จะคล้ายๆกับ Fully Active แต่ Fully Active เนี่ยนะครับจรวดของเราจะมีชิ้นส่วนของ Radar Transceiver หรือตัวเรดาร์เองเพื่อสะท้อนเป้าหมาย และติดตามด้วยตัวของมันเอง ไม่จำเป็นต้องใช้เรดาร์ของเครื่องบิน เพราะฉะนั้นจะเรียกได้ว่าระบบ Fully Active Radar เนี่ยจะมีความพึ่งพาตัวเองได้สูงกว่าเป็นระบบอาวุธแบบ Fire and Forget ไม่จำเป็นต้องพึ่งเรดาร์ที่ทันสมัยของตัวอากาศยาน แต่มันก็แลกมาด้วยราคาและเทคโนโลยีที่ซับซ้อนกว่าในการผลิตนั่นเอง อันนี้เนี่ยคืออธิบายแบบคร่าวๆสุดๆเลยนะครับผมเพื่อให้เข้าใจกันง่ายๆว่าการนำวิถีด้วยเรดาร์กับความร้อนเนี่ยมันต่างกันยังไง ซึ่งนะครับผมไอ้สองระบบนี้เนี่ยมันก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของระยะด้วย อาวุธปล่อยอากาศสู่อากาศเนี่ยนะครับผมจะมีใช้งานด้วยกันอยู่ 3 ระยะ นั่นก็คือ Short Range นะครับผมหรือพิสัยใกล้ Medium Range หรือพิสัยกลางและ Long Range หรือพิสัยไกล ซึ่งมันจะมีอีกประเภทพิเศษหนึ่งที่เขาจะเรียกกันว่า Beyond Visual Range หรือ BVR เนี่ยแหละ ที่มันแปลว่านอกพิสัยการมองเห็น ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะหมายถึงนะครับผมมิสไซล์พิสัยกลางถึงพิสัยไกล โดยที่เจ้า มีทีออร์ ที่เรากำลังจะพูดกันถึงในวันนี้เนี่ยจัดว่าเป็นจรวดมิสไซล์ระบบนำวิถีด้วยเรดาร์แบบ Active คือแบบตัวโหดที่เราพูดถึงเมื่อกี้ และมีพิสัยนอกระยะสายตาเห็นที่ไกลมากๆ ซึ่งเพื่อให้เห็นภาพความโหดของมันเนี่ย เรามาดูกันที่สเปคของมันดีกว่า อาวุธปล่อยอากาศสู่อากาศมีทีออร์อย่างที่เราบอกไปนะครับผมว่ามันเป็นอาวุธปล่อยอากาศพิสัยนอกระยะสายตามองเห็นหรือ BVR AAM Beyond Visual Range Air to Air Missile ถูกพัฒนานะครับผมโดยการร่วมมือกันของกลุ่มประเทศในยุโรปอย่างสหราชอาณาจักร เยอรมนี ฝรั่งเศส อิตาลี สเปน และสวีเดน ซึ่งบริษัทที่รับหน้าที่ในการเป็นหัวหอกการพัฒนาและการผลิตมิสไซล์รุ่นนี้เนี่ยคือบริษัท MBDA มิสไซล์รุ่นนี้เนี่ยนะครับผมถูกพัฒนาตั้งแต่ช่วงต้นปี 2000 จนสร้างแล้วเสร็จนะครับผมถูกนำเข้ามาประจำการครั้งแรกในปี 2016 ราคาการผลิต 1 ลูก ซึ่งเป็นราคาของปี 2019 เนี่ยอยู่ที่ลูกละ 2 ล้านยูโร ก็จัดได้ว่าเป็นอาวุธปล่อยอากาศสู่อากาศลูกหนึ่งที่แพงที่สุดในโลก มวลน้ำหนักของมันเนี่ยนะครับผมอยู่ที่ 190 กิโลกรัม ความยาวอยู่ที่ 3.65 เมตร ความกว้างอยู่ที่ 17.8 เซนติเมตร หัวรบเนี่ยนะครับผมเป็นหัวรบแบบ High Explosive Blast Fragmentation หรือหัวรบที่เป็นสะเก็ดระเบิด ซึ่งก็เพียงพอต่อการทำลายอากาศยานรบ ประเภทเครื่องบินขับไล่ทั่วๆไปได้หมด ระบบจุดชนวนสามารถตั้งได้แบบ proximity fuse ซึ่งก็คือการตั้งจุดชนวนนะครับผมตามระยะ และ impact fuse นะครับผมหรือแบบตกกระทบเป้าหมาย เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องจรวดแรมเจ็ตที่สามารถเร่งและผ่อนความเร็วได้ ซึ่งสเปคดังกล่าวที่พูดมาเนี่ยก็เป็นสเปคพื้นฐานของอาวุธปล่อยอากาศสู่อากาศทั่วไปแต่ความเจ๋งมันอยู่ตรงนี้ทุกคน นั่นคือพิสัยปฏิบัติการของมัน มันเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นจรวด BVR พิสัยไกลที่มีระยะการโจมตีที่ไกลที่สุดในโลก คาดการณ์กันว่าใช้งานจริงเนี่ยไกลกว่าแอมแรมซะอีก การทดสอบอย่างเป็นทางการเนี่ยพิสัยจะอยู่ที่ประมาณ 100 กิโลเมตร แต่จากการคาดการณ์มันสามารถจัดการเป้าหมายที่อยู่ไกลถึง 200 กิโลเมตรได้ และในระยะใกล้นะครับผมหรือประมาณ 60 กิโลเมตร ซึ่งก็เป็นระยะนอกสายตาเห็นแล้วเนี่ย จะเป็นระยะที่เรียกว่า no escape zone หรือถ้าเป้าหมายอยู่ใน 60 กิโลเมตรเนี่ยนะครับผมจะเป็นระยะรับประกันในการทำลายข้าศึกได้แบบ 100% ความเร็วของมันเนี่ยนะครับผมทำได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณมัค 4 ซึ่งนั่นเนี่ยก็เพียงพอในการจัดการกับเครื่องบินขับไล่ที่ใช้งานกันส่วนใหญ่ทุกรุ่นแล้วนะครับผมอย่าง F-22 เนี่ยก็ทำความเร็วได้อยู่ที่ประมาณมัค 2 ถึง 2.25 นั่นก็แปลว่าเจ้ามีทีออลูกนี้เนี่ยเพียงพอเลยนะครับผมสำหรับจัดการกับเครื่องบินลำไหนก็ได้ ระบบนำวิถีอย่างที่เราบอกไปนะครับผมเป็นระบบ Active Radar Homing ที่มีการติดตั้ง Inertial Guidance หรือระบบนำวิถีภายในที่สามารถใช้งานนะครับผม Mid Course Update หรือการอัปเดตข้อมูลระหว่างการยิงผ่านระบบ Data Link จรวดรุ่นนี้เนี่ยสามารถใช้งานนะครับผมกับ Data Link ได้หลากหลายมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Data Link ของ TIDLS หรือ Tactical Information Data Link System Link 16 ก็สามารถใช้ได้ หรือจะเป็น MADL Multifunction Advanced Data Link ที่ใช้งานบนเครื่อง F-35 ก็ใช้งานได้ และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งผมได้โทรไปเช็คข้อมูลกับนายทหารของทัพอากาศไทยมาแล้วก็บอกว่าสามารถใช้งานกับ Data Link ของจีนได้เหมือนกัน แต่ผมไม่แน่ใจว่าบริษัทไหนนะ นั่นเนี่ยทำให้มันเนี่ยเป็นหนึ่งในมิสไซล์ที่สามารถเอาไปติดตั้งใช้งานกับเครื่องบินได้หลากหลายรุ่นมากเลยไม่ว่าจะเป็นกริปเพนยูโรไฟเตอร์นะครับผมดัสโซราเฟล F-35 นะครับผมและอนาคตเนี่ยอื่นๆเนี่ยก็อาจจะสามารถใช้งานได้ด้วยความที่มัน flexible นะครับผมใช้งานได้จากหลากหลาย Data Link เลย ซึ่งกลับมาที่ระบบ Mid Course Update เนี่ยมันคือระบบที่จะใช้ Data Link นะครับผมในการรับและส่งข้อมูลแบบ Real Time กับจรวดที่ถูกยิงไปแล้วทำให้ผู้ใช้งาน Data Link นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรดาร์ที่อยู่ภาคพื้น เครื่อง Airborne Early Warning ที่เปรียบเสมือนเรดาร์บนอากาศ เรือรบและนักบิน สามารถบังคับและเห็นข้อมูลสดๆที่ถูกส่งมาผ่านจรวดมีทีออได้คือโคตรจะทันสมัยหลายคนเนี่ยก็ยกให้เป็นนะครับผมจรวดที่ทันสมัยมากที่สุดบนโลกตอนนี้เลยที่ถูกพัฒนาและถูกนำเข้ามาประจำการจริงๆแล้วนะเพราะถ้าเทียบกับแอมแรมเนี่ยก็ทันสมัยกว่าแอมแรมนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยสหรัฐเนี่ยก็ได้ทำการพัฒนานะครับผมจรวดรุ่นใหม่ที่เป็นจรวดแห่งอนาคตออกมาอีกรุ่นหนึ่งนั่นก็คือ AIM 260 Joint Advanced Tactical Missile ที่ตอนนี้เนี่ยก็กำลังอยู่ในช่วงทดสอบอยู่แต่ไม่เป็นไรเราพูดกันถึงอะไรที่ถูกใช้งานแล้วซึ่งถ้าเกิดถามว่าแล้วสำหรับทัพไทยเราเนี่ยมันคุ้มค่าไหมกับการได้มีทีออมาก็ต้องบอกเลยนะครับผมว่ามันรวมอยู่ในแพ็กเกจการซื้อกริปเป้นอยู่แล้วถึงจะได้มาแค่2ลูกก็ตามเนี่ยจะเรียกว่าเป็นของแถมไหมก็อาจจะใช่นะครับแต่แน่นอนถ้าพูดถึงราคาเนี่ยมันเป็นราคาที่สูงมากๆและถ้าถามผมถึงความคิดเห็นส่วนตัวนะว่าภัยคุกคามปัจจุบันของไทยเราเนี่ยรอบบ้านเลยเนี่ยนะครับถ้าพูดกันถึงวินาทีนี้เนี่ยก็คงหนีไม่พ้นกัมพูชาถูกไหมครับซึ่งไอ้จรวดมีทีออรุ่นนี้เนี่ยมันโหดที่สุดก็จริงแต่มันโหดที่สุดในการเอาไว้ใช้จัดการกับเครื่องบินของศัตรูเพราะต้องบอกเลยว่าระบบ Data Link เนี่ยเราก็มีนะครับผมเราใช้ระบบ Data Link ของ Saab นะครับผมที่ใช้งานกับเครื่อง AEW ของเราและยังไม่รวมกับเครื่อง Gripen EF เองที่ก็มีเรดาร์ที่ทันสมัยติดตั้งมาด้วยโอ้โหเรียกได้ว่าทันสมัยพร้อมใช้งานแต่ภัยคุกคามของเราไม่มีทัพอากาศทุกคนมีแค่ฝูงเฮลิคอปเตอร์ลำละไม่กี่ล้านใช้จรวด Sidewinder ตัวถูกที่สุดยิงผมยังว่าเปลืองเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าเกิดจะซื้อเพิ่มนะครับผมจะมีไว้ประจำจริงๆเนี่ยก็มีไว้จำนวนน้อยๆก็พอไม่ต้องซื้อเยอะนะครับผมเพราะมันราคาแพงแต่ถ้าเกิดพูดถึงข้อดีอีกอย่างหนึ่งสำหรับการมีมีทีออเนี่ยนะครับนั่นก็คือการที่เราสามารถจะซื้ออาวุธดีๆอาวุธที่มีเทคโนโลยีและประสิทธิภาพสูงได้โดยไม่ต้องง้ออเมริกาเรียกได้ว่าการซื้ออาวุธกับอเมริกาเนี่ยนะครับผมในวงการทหารเนี่ยเขาจะรู้กันว่าเป็นอะไรที่ปวดหัวมากๆโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นอาวุธที่อเมริกาหวงนะครับผมและมีเทคโนโลยีที่ใหม่นะครับผมทันสมัยเนี่ยอเมริกาเนี่ยจะขายทีนึงนะครับผมโอ้โหต้องมีอะไรต่างๆนานามากมายมีข้อผูกมัดนะครับผมบางทีเนี่ยจ่ายเงินไปแล้วไม่ยอมส่งของให้จนกว่าจะเกิดเหตุร้ายแรงจนกว่าจะเกิดสงครามจริงๆแต่การซื้อกับประเทศยุโรปอื่นๆเนี่ยมันไม่ยากขนาดนั้นถ้าเกิดได้รับการอนุมัติจากประเทศผู้ขายแล้วเนี่ยก็ทำการเซ็นสัญญานะครับผมจ่ายเงินและเขาก็ส่งของมาเลยเหมือนที่การซื้อขายทั่วๆไปควรจะเป็นไม่ใช่มากักของแบบอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นข้อดีเนี่ยก็คือการที่ทำให้เราเนี่ยมีตัวเลือกในการซื้อหากเกิดเหตุต้องใช้งานจริงๆเนี่ยหรืออยากจะหามาประจำการเพิ่มเนี่ยก็สามารถทำได้ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่แพงแต่ก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนั่นเองนะครับก็นี่เนี่ยคือความคิดเห็นนะครับผมยังไงก็ลองคอมเมนต์ความคิดเห็นของทุกคนกันมาได้เลยนะว่าคิดยังไงกับจรวดรุ่นนี้เราควรจะซื้อเพิ่มไหมหรือใช้ของแถม2ลูกก็พอละมีไว้ติดประดับเท่ๆคิดกันว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์แล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยนะครับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ